ไหน
โอ้อันใหม่มี
ดอทปะ
อันใหม่มีอันบนนั้นอันบนอันเดียวเหรอมีอันบนอันเดียวอะแบ่งปันคุณสมบัติแล้วก็เลือก
ดอทปะ
emblem 1ชิ้นที่ตรงกับคุณสมบัติของคุณ
อ๋อแล้วก็เลือกเอ็มเบนด้วยเหรอ
ก็คือสุดสายก็จะโหดมากเวก็ไป Multicaster สุดสายไอเวเลือก Multicaster สุดสาย
เนี่ยเมื่อกี้ผมจะวิ่งไปอันอื่นแล้วนะ
<laughs> กูก็ดอใส่มึงไง ศึกเสียงประสาน
มัลติแคสเอ้ย ศึกเสียงประสาทไอโอเนียน
ศึกเสียงประสานไอโอเนีย <laughs> ยาวของชื่อกิกกี้นั่นเลย ไอเวโอเลน่ารีโลให้พี่เล่นปะเอาปะอยากลองปะ
ผมได้คอมแล้วบอกแค่นี้แหละ
บอกด้วยดิอยากกักได้ปะ
ไม่พี่มาดูพี่ก็เห็นแล้วเว้ย แค่พี่เห็นพี่ก็รู้แล้วเว้ยว่ามันจะเป็นคำเชี่ยอะไร
<laughs> จอร์ดเหรอ
ไอจอร์ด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 
จอร์ดต้องถือค้อนกระโดดทุบเลยปังแล้วโอเลน่ารีโลเวียไม่ขายฝันพี่เหรอ
ไม่
เข้าไฟฟ้าสุดเราได้อะไรนะ แชมเปี้ยนที่ถูกเสริมพลังจะสร้างความเสียหายให้กับศัตรูที่ถูก stun ด้วยเอฟเฟกต์นี้มากขึ้น 25% ก็จะแรงขึ้นอีก 25%
คุณสมบัติที่ไม่ใช่คุณสมบัติเฉพาะคืออะไรไอโอเนียนอะไรอย่างเงี้ยเหรอมันบอกว่าที่ไม่ใช่คุณสมบัติเฉพาะแต่
หมายถึงอะไรไม่เข้าใจอ่านตรงไหนเนี่ย
ศึกประสานไอโอเนียนที่มันเขียนอะ
ผมได้ตาวอยแล้วเป็นเฮียอะไรกับวอยไว้สัตว์ เบื่อแล้วไอ้เฮียเล่นหน้ากูม่วงหมดแล้วมั้งเอาทูมมา กำลังจะบอกถ้าขายทูมได้บ่อยก็ตลกอีกอะ แม่งผมยังไม่ได้เล่นสแตจิตดีๆสักทีนึงเลยไอ้คนดูสแตจิต
Nakama.
Richman Shop ผู้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน จะเติมเกม LOL ก็ใช้เพียงแค่ Riot ID ได้ในราคาที่ถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถเติมผ่านเว็บไซต์ richmanshop.com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระสูงสุดถึง 10 เดือน หรือช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้านะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมอื่นๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็น Roblox Riot Steam GrabFood Line Tinder อยากเติมเกมแบบสุดคุ้มสุดไวเติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop อ้าวผมลืมมาตัวไปยืนด้านขวา มัวแต่เก็บ10 บาท
พี่เห็นการหยิบอักเวนผมแล้วพี่จะต้องตกใจ
<laughs>
ตกใจใช่เล่นนะสิว่าไอเอ๋ยว่าไอเอ๋ยนี่มันหยิบอะไรไม่หยิบนะ
เอาก็เล่นเจสรีโลก็ต้องหยิบรีโล
พี่รู้ได้ไงผมจะเล่นเจรีโลอะ
ก็มึงมีเจส2ตัวแล้วอะ
ไม่เคยเล่นเจสรีโลครับไม่รู้ว่าเล่นยังไงครับสอนผมหน่อย
โง่
แล้วคุยอะไร
<laughs> ทำไมต้องป้องปากด้วยอ่ะ
<chuckles> ไม่รู้อ่ะผมเห็นเวลาคนมันด่ากันมันก็ชอบป้องปากมันบอกมันตลกดีผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> ป้องปากทำไม ไอ้เวมันไม่ไหวคนดู <laughs> ชกกันเองนะ อย่าหาจัด <laughs> ใจเย็นจับแต่จิตไก่นอกสัตว์ทำไมต้องให้ไก่เป็นนอกสัตว์ด้วย
มันจะบอกว่าพี่ไก่รู้ไหม
ครับ
เดี๋ยวนะไม่มีเจรีโลจริงใช่ไหมตอนนี้
ฮะเจจิงไงเจจิงวายวิงคอน3ตัวเนี้ย
ไม่มี ไม่เคยเล่นไม่ เหี้ยวายไปไหนแล้ววะไอ้สัส
อ้าวเฮียนี่โง่จริงนี่หว่าเลยไม่เป็นควาย
ไม่เป็นไงก็ไม่รู้เปล่าหรอก
สวายเฮีย
ไม่ตังค์ไม่พอต้องเลือกซื้อสักตัวเลยเลือกซื้อจริงมาเรียบร้อยโดนกูเจสอง
เธอหน้าเราเลเวล5เราไปลุ้น 2% พี่ต้องไปดู stream เกม Battle Royale ครับ ด่าชอบเอามือมาป้องปาก <laughs> ตัวยอ FF FF นี่ Free Fire ไม่รู้เลยคืออะไรผมมีกุนซูมีแพทริกชีฟได้
เฮ้ยขอเจ๊ตัวนั้นได้หรือเปล่าควายเหี้ยกูจะไม่
อยู่บนสุดไอ้ควายมึงไง
โอเคโอเคโอเค
หุบปากไปเลยไอ้เหี้ย ข่าว
อยากได้อะไร
ใครเขาขอกันเขาต้องแย่งเกมนี้มันคือเกมแห่งการแย่งเวลาตัวละครพี่วิ่งล้มแล้วมันหน้าทิ่มนะน่ารักจะตูดเด้งเลยนะ
แล้วกูอยาก
ฮะ
หน้าทุ่มก็ได้
ตูดมันเด้งเลยทำไมกูเป็นหน้าทิ่มนะ เราได้นี่ตอนไหนอ่ะอ๋อด่าน35 35จะได้ Scroll of the Knowledge อ๋อเราทำน็อกซัดได้นะฮะก็คือเราเล่นสเวนเราเล่นไก่ใช่ไหมครับแล้วให้ไก่เป็นน็อกซัดแล้วก็เติมน็อกซัดไปอีกหนึ่ง
เฮ้ยเฮียพี่ดูมันดิผมรู้แล้วไอ้สัตว์ว่าเฮียคนดูมันจะทำอะไรแม่งเล่นคอมแบบคนดูซีโดนวีกูเฮีย แม่งโตเหมือนผมเป๊ะเลยไอ้สัตว์แบบบีวาย
เอาก็เขาอาจจะมา แบบนั้นนี่เขาทำไงอ่ะ
ได้ได้ได้เขาเป็นคนอย่างนี้ได้
ไอ้เบพูดมากว่ะ
มันคิดว่ามันจะสามารถหยุดการเล่นผมได้เว้ย
เวลาโดนแย่งต้องพิมพ์ด่าด้วยครับเห็นในกลุ่มบ่อยๆ
อ๋อใช่เหรอ
ออกจากกลุ่มนะผมบอกเลยนะก็ออกจากกลุ่มนะกลุ่มไม่ไหวนะงั้น
ในกลุ่ม ใช่เหรอไอ้เหี้ยไอ้อันนี้คือฮาจัดฮาจัดเลยนะ
<laughs> งั้นออกจากกลุ่มไปเลยนะครับผมว่ากลุ่มไม่ไหวนะครับไอ้เบปากดีคนดูเอามาดิเล่นมาดิไปป้องปากดิโอ้โหเมื่อกี้ต้องป้องปากแล้ว
ไม่เอาเล่นบ่อยๆมันไม่ฮาเว้ย
ฮ่าตายเล่นไป
ที่โดน J4 กระโดดแน่บอกแค่นี้แหละมี J4 แล้ว
ได้จะโผล่แล้วเหรอ
ก็เวล5เพิ่งมี J4 มาเลย
อะไรวะ กูห้าก่อนมึงอีกกูไม่ได้เลยอ๋อเทเทคเตอร์ก็เก่งอยู่ดีไอ้เหี้ย
เทเทคเตอร์ไง ไม่เกี่ยวกับ <laughs>
ไอ้ควาย
เก่งอยู่ดี
ต่อให้มีเทคเตอร์เก่งอยู่ดี2%
ไอ้เชี่ยผมเอาเกฟไปไว้หน้าสุดเนี่ยมันต้องแถว3นี่หว่าจริง
ใครแถวสาม
เกฟสองวะสองหรือสามอะสักแถวนึงอะ
เก็บยิงหนึ่งช่องเลยนะ
ออกมันแค่โลแล้วมันเอาแทงเป็นวายเฉยๆ
เพราะถ้าวายสามดาวมันถึกไง
แต่ไม่น่าเล่นอะ ไม่น่าผมว่าไม่น่าเล่นเท่าไหร่มันมีทับไลน์อาจจะต้องย้ายนะ
ชนดิ
มาฮะ
ชน
ไอชนฝึกไว้จะได้ไม่เคยตัวเวลาแบบโดนคอมทับ
ควายมึงเล่นไม่เป็นไอ้เหี้ยมึงพูดอยู่เลย
ไม่ก็ลองดูไงก็ถ้าเกิดมันไม่ work ก็หนีไปก็ได้เออผมผู้เล่นอิสระไอผมผู้เล่นแบบ flex player อยู่เนาะถึงแม้ว่าผมจะเลี้ยวเข้า multicaster ทุกวันก็ตาม
มันทำเป็นแอคไอ้ควายเล่นอยู่ความเดียว
ไม่มันจำเป็นเว้ยไอ้เหี้ยมันอยู่ดีมันก็เลี้ยวเข้าไอ้สัสตัวแม่งมาผมเอ้าผมหยิบ
<laughs>
multicast ผมหนึ่งผมที่หนึ่งที่สองตลอดอะมันก็คือแบบถูกต้องเปล่าวะถ้าที่หนึ่งที่สองตลอดเออ
เขามันเมตาไอ้ควายเหี้ย
ไม่โง่ มันเลี้ยวได้ก็เลี้ยวต่างหากไอ้เหี้ยแต่เออ
เหม็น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 
ก็ โอ้ยพูดมากว่ะ
เวยปัญหาผมชอบอ่ะในแรงตอนนี้จะเต็มไปด้วยคาม่าปะคาม่าบัฟมา
ฟังดูน่าจะน่าเล่นมากเลยนะ
อินวก6กับตัวคาม่าแม่งบัฟมา
แต่ก่อนหน้ามันกากจริงเว้ยก่อนหน้าผมพยายามเล่นแล้วก่อนที่มันจะสามนี่โคตรโง่เลยโง่แบบโง่มากอะ
ก็วินคอนอยู่3ดาวเขาผิดแหละ
บางคอมอ่ะมันสองดาวคือมันพอยืนมันพอถูถ่ายได้อะแต่ผมว่าคอมคาม่า
แบบเจ็บน้อยอะไรเงี้ย
แต่คาม่าคือสองดาวคือยืนไม่ได้เลยเว้ย
โอ้อะไรแบบนี้เฮ้ยผมอยากเล่นอันเนี้ยผมไม่เคยเล่นเลยอะเวลอัพเนี่ยไปแวลูกับเวลอัพแค่นั้นแหละจบๆแต่ผมไม่เคยเล่นอันนี้เลยอะเพิ่มขนาดทีมเพิ่มขนาดทีมอยากเล่นอะ อยากเล่นขอหน่อยไม่เคยเล่นถ้างั้นไก่ใส่ได้ชิ้นเดียวใช่ไหมผมว่าไก่ต้องกุนซูแล้วก็อันนี้ก็อันนี้ไป เฮียเวพี่ลงตัวละครได้เยอะเกินว่ะงงว่ะ เวตัวละครพี่ดิ
อ๋อเหี้ยของพี่นี่หว่าที่เจอ
เอออยากไม่เคยเล่นเลยอะเวเคยเล่นปะ
แล้ว พี่รอด เคยก็ไอ้ที่ผมบ่นไงว่าลงบอร์ดเยอะแล้วแม่งก็ที่ผมเป็นนาซาสามแล้วก็แพ้อยู่ดีเฮียเพราะไม่มีของ
อ๋อ นั่นไหนพี่อยากลองเล่นนะพี่ไม่เคยเล่นเลยเว้ย
ลองดูลองดูฮาดีฮาดีเนี่ยแล้วพี่ก็สุดสายเฮียเลเจนโอ้โห
<laughs>
แบบแน่นอะแบบเบียดอะ
เหี้ยตัวละครโคตรแน่นเลยสัตว์
เบียดแบบเบียดอะผมเล่นไฮเมอร์ได้เนี่ย
มันไม่มีอะไรเทลเราเลยเอานี่สมการ ที่เทลด้านข้างแม่งเยอะแบบไม่เคยเยอะมาก่อนอะ เทลด้านข้างผมเยอะโคตรใส่เดอะติ๊บเพราะว่าผมเคยเล่น ผมไม่ได้เอามากับเทียไปดิอุ๊ยโทษครับ
ไม่มีจอกเกาะอยากได้จอกเกาะจัง แพ้ปะเนี่ยเดี๋ยวแพ้เลยเดมาเซีย
มันเพิ่มเท่าไหร่นะเพิ่มบวก3บวก3ตามเลเวลใช่ไหมเรา6ตอนนี้เรามี9ตัว1 2 3 4 5 6 7 8เฮียกูมี9ตัวสัตว์เยอะชิบหายตัวละครเวลหน้าก็10ตัวแล้วเนี่ยไอเว
เส้นนี้ใครเล่นกุนฟูบ้างอะพี่ไอ้
<laughs> ตัว กุนซ
มีเฟตัวหนึ่งอะทีู่นึกออก
อาเฟ
ไฮเมอร์
ไก่ไฮเมอร์แค่นั้นแหละ
หมอดอะ
หมอดก็เล่นแต่หมอดต้องมีลาปิดก่อนถ้าใส่กุนซูไปด้วนๆกระชอกเกินต้องหาอะไรวะอ๋อนี่ไททัน
รอเลยบัส อะไรหรอเอาอะไรวะ
ไม่ตอนแรกพี่จะผสมของพี่ไม่ได้ตั้งใจแกล้งเบียร์นะพี่ต้องผสมของ 3ชิ้นใช่ป่ะแต่พี่ต้องเปลี่ยนวิธีเล่นเป็นผสม1ชิ้น
ดีดีให้หยิบดีดี
ตอนแรกจะใส่จูเกาก็เลยเอ้ยมันใส่ไม่ได้นี่หว่า ก็เลยต้องทำแบบนี้ผมจะใส่ไททันนาซัต
อ๋อเราได้เทลมันเราได้เทลตอนนี้แล้วนี่หว่า
ใช่ใช่ใช่สแตจิตผม2ใช่ไหม3 4จริงๆก็ drop มันเมฟได้ถ้าจะ drop นี่ผมว่าก็สแตจิตเยอะๆขี้เกียจคิดว่ะคิดเยอะปวดหัวเฮีย <laughs> กูแค่สแตจิตเยอะๆไปเรื่อยๆ
ก็มีทางเลือกเลี้ยวเข้านั้นอยู่นะเลี้ยวเข้าแบบไปเล่นแบชชั่นแล้วก็อะไรก็ได้
ข้างหลังอะเหรออยากเล่นแต่จิตไงก็ทูมันแรกหยิบมาเป็นแต่จิตอะแต่จิตชูริมาไก่
นี่ไงแล้วก็โดนกูแบมเบิลไงเล่นเอดี อ๋อไฮเมอร์ก็น่าเล่นเจนนี่หว่าผมไปโลหาไฮเมอร์เวล7นะโลแบบโลอะ
Up to you
แต่มันได้ชนะเลยแล้วโกเดียเตอร์ปั๊ม
Up to you จับอันนี้เก่งนะถ้า augment 3ได้ augment สแตจิตที่อะไรอ๋อที่แบบเทลเยอะเหรอผมต้องโล7อะสโลโล7ไปเรื่อยๆอะเก็บตังค์ขึ้น8น่ายากเกิน
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
<laughs> ไอเวมาดูนี่เหมือนหมุนดูว่าใครเล่นใครเล่นบ้างไอ้มาดูผมมีทุกอย่าง พี่มีบีวอเตอร์พี่มีทากอนพี่มีบุยเซอร์พี่มีชูริมาพี่มีซอซูเลอร์
อวดเหรอเฮียอวดเหรอ
ไม่ <laughs> ได้อวดแต่บอกว่ามีทุกอย่างจริงเออไม่ก็ no your enemy เพราะเทลเราเยอะผมไม่มีสเวกนี่หว่าไอ้เหี้ยกูเพิ่งรู้ว่ากูเพิ่งนึกออกว่ากูขาดใคร
ไอ้บอลอีกที่นี่มันกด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 ทั้งวันเลยเฮ้ย
<laughs>
แต่มันกดติดแบบเบิร์ดอะดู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 มันดีดูมันดีจุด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 
เกามันเกามันเกา
แต่มันเกาไม่เข้ามันติดแบบเบิร์ด
<laughs> เฮ้ยเป็นเกา
มันติดแบบเบิร์ดไอ้เหี้ยพอดีหยิบแบบเบิร์ดมารอดไป
ขออนุญาตแชร์อาเซียนาชอคุณซูแต่คลิปแรงมากครับ ครับรู้แล้วครับ รู้นานแล้วครับแต่ก็ขอบคุณที่แชร์ครับ
ตัวเวทมันเยอะอะเฮียถ้าผมไปนั่งเล่นเวทคือพวกมึงแตกหมดเลยแบบพวกมึงโดนกูตบหมดอะถ้ากูเล่นเวทอะ
แต่อาเซียผมใส่แบบที่คุณพิมพ์มาไม่ได้นะครับเพราะว่าเราเป็น Holeless Endless Holeless ผมเลยจะใส่แค่กุนซูนี่แหละ นาซัตบัตเติร์ดได้เอ้ยเนี่ยผมได้แล้ว J4 Titan นาซัตบัตเติร์ดโอเคของครบแล้วถ้างั้นบัตเติร์ดฝากใครวะฝากเฮียเกฟไม่ได้เกฟของเต็มฝากใครไม่ได้เลยบัตเติร์ดอะคือชูริมาผมเก็บไว้เผื่อชูริมาผมอยากชูริมา4ไงหมาเคหมาเคหมาไก่
ไอ้เหี้ยไหนจอกกอผมอะเฮ้ย ยิงไม่เข้าอ่ะ
มังกรเยอะมากจับ
ไม่งั้นแม่งจะกลายเป็นไอ้เหี้ยหมอดแล้วนะจะหนีเล่นหมอดแล้ว
มันหมัดไก่ไม่เอามันหมัดไก่บอกว่าจะใส่กุนซูไก่เฮ้ยไอพี่ไม่แขวน
ไม่พี่ก็บอกดิมึงอะไก่เหี้ยเอาไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่อะ
โอ้ยกูไม่ไหวคนดูและไอ้เหี้ยพูดอยู่ก็ใส่กุนซูไก่กุนซูไก่พูดจนไม่จะพูดไงและไอ้สัตว์
เฮ้ย ยาย
อะไร
มี <laughs> มีละผมมี
ขำเหี้ยอะไรไม่พูดเลยไอ้สัตว์
ผมมีรับปิดไฟล์แล้ว
อ๋ออย่าแล้วก็ขำอยู่นั่นแหละ ไอ้ตัวละครแถวหน้าพี่ยืน9ตัวแบบยืนเรียง
อัดเหรอ อัดแน่นเหรอ
อะไรนะ
อัดแน่นเหรอ
แน่นจริงข้างหน้าขออนุญาตแชร์ครับอาเซียทอนเมลสามารถเบามาก
<laughs>
เก็บไว้คนเดียวนะไม่ต้องแชร์
กูต้องตีเหรอไอ้เหี้ย
ที่หลังเก็บไว้คนเดียวนะครับไม่ต้องมาแชร์ขอบคุณสำหรับ
โดนเปล่า
ความไม่รู้นะครับ
มีแจ้งให้ทราบ แต่ไม่มีไอ้เหี้ยเล่น AD แล้วไม่มีเจาะเกาะที่มันดูโง่มากเลย
เล่นได้ก็มีใจแอนป่ะนะ
มีแต่ว่ามันผมว่ามันต้องมีเจาะด้วยวะ
เรื่องมากไอ้ที่เป็นเฮียมึงถ้ามึงพูดว่าอะไรดีวะ ถ้ามึงซีเรียสเบสสล็อตทีหลังก็หยิบเทปมาไอ้สัส
ก็ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นหรอกครับ
ไอ้หายแล้วนวดหน้าแม่งหรอก
โน่นอื่นได้ปะ
ไม่ได้จับเขินอะไรอ่ะ
โอ้ยโอเคได้ผมมี J4 2ผมก็ในยืนได้ทั้งวันแล้วมั้ง
เฮ้ยขอมั่งงี้
เฮ้ย ไม่มัน
เฮีย
โลอ่ะเออเหี้ยหรือเป็นทางด้านอัสเซีย
กูไม่เห็นเจออาเซียกูไม่เห็นเจอเอโฟเลย
ซื้อไว้ดีกว่าผมรอโยกดีกว่าผมน่าจะเล่นไอ้ปืนไม่น่าลุ่งปะ
ไม่เจอเฮียสักอย่าง
ไอ้คณิตมันมาขายแล้วมันแต่ผมก็โลไม่ทันแล้ว
ขออนุญาตแชร์เก้าอี้โอเค
โอเคครับ
สุดยอดไปเลย
แต่ละตัวแต่ละตัวนะ
เนี่ยเขาโลนหมดแล้วผมไม่โลเลยอ่ะ
โอ้ยผมสู้ไอ้นี่ไม่ได้อีกแล้ว คนที่มี ของแท้งดีสแลมแท้งมาดี
ตัวละครมันเยอะดีว่ะ <laughs> เขาแพ้ว่าตัวละครผมเยอะเกิน
มันเยอะแต่มันไม่มีประโยชน์อะมันตายง่ายแบบมันล้มกันระเนระนาดเลยอ่ะ
ล้มเฮียอะไรกูไม่เห็นล้มทุกคน <laughs> สัตว์ยืนกันแน่นเอียดเลย
ใช่เหรอมันไม่ได้ล้มแบบล้มมารัว
มึงอยากล้มไปสัตว์
ๆไม่ใครเว็บเก้าอ่ะมี
ไหนวะอ๋อมันเอาเอโซมาไงเอโซซ้ายทำเขียนกลางแล้วก็เอโซซ้ายกันหนึ่งไอที่เล่นหมาสองกุนซูนั่นแหละเว้ยขอก็ว่าใส่ทำไมไม่ให้ตัว5 บาทนี่เอง
ได้จอก่อนแล้วมา
ไม่เจอเฮียอะไรเลย แค่กูจ่ารั่ว
โอเคลาก่อนนะเสียไม่เล่นละ
ไอเวข้างหลังเต็มอ่ะเอ้ยไม่ถึงว่าข้างหน้าเต็มอ่ะ ยืนไงวะยืนงี้ด้วย
อ่ะไอคานิสมันเย้าคอมอย่าคิดว่าฉันจะเล่นต่อไม่ได้คิดว่าฉันจะเจ็บใจ เพราะฉันไม่ใช่นูบอย่างที่แกคิด สั่งสอนมัน
ตัวละครพี่เยอะมากอันนี้เวล8ใช่ป่ะครับ9 10 11 21ตัว
เฮ้ยรีบฆ่าเฮียไวรุ่เร็วไอสัตว์มันมีไฮมือแล้วโอเคไอ้เฮียไวรุ่ตามแล้ว
ทำไมกลัวเหรอ อ่อนนี่หว่า
กลัวดิเดี๋ยวมันรวยแล้วมันทำให้พวกเราไม่ happy
พวก noob เนี่ยมีแต่พวก noob นะในกลัวแวลูอ่ะมึงเล่น comp noob กว่าเขามึงกลัวแวลูได้ไง
กลัวดิเฮีย เอ้าก็เพราะว่าเขามัน noob อะถึงกลัวไงเพราะแพ้ไม่ใช่เหรอเอ้า ถูกแล้วนี่อะไรเนี่ยก็ถูกแล้ว
ไม่ถึงว่า comp มึงแบบสวรจอ่ะรู้จักอ่ะ
สอง สวัสดีจริงเหรอ
สว่าโลเจ็ดมึงไงควาย ผมชอบด้านหน้าพี่มากเลยอย่างเยอะ ไปดูบอร์ดพี่ดีข้างหน้า9ตัว1 2 3 4 5เอ้ย7ตัวเดี๋ยวแถวนึงมี7ป่ะ1 2 3 4 5 6 7 7
โอ้พี่แต่เทลพี่ครบมากเลยพี่เอา Know Your Enemy มาคือพี่แบกระเบิด
ไม่มีมันจะโลหาแล้วโนยูนิมี่อ่ะไม่เจอ เฮียแม่งยืนเรียงหน้ากระดานให้เนล่าตีกันในสัตว์ตายหมดเลย
โดนกวาดเหรอ
เออเนล่าแม่งกวาดพับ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 หายหมด
โอ้ยโดนแบทชั่นแย่แล้วไอ้เชี่ยยิงไม่เข้าเลยอึดกันไปไหนอะ
ผมแค่ต้องการฟีโลไก่กับเจโฟแค่นั้นอะไม่เจโฟไม่ต้องการด้วยซ้ำผมต้องการแค่ไก่กับ ชื่ออะไรวะ ไก่กับนาซัตเพราะถ้าเจโฟมาสแตจิตเกิน
เอางี้ดีกว่าผมมีคำถามอีกคำถามที่แบบ น่าสงสัยมากเลย
ไม่บอกจับ
ผมโล7มาพักหนึ่งเลยนะ สงสัยต้องโล 8
มึงโล 7 มึงยังมากล้าถามว่าเฟไปไหน
ไม่ผมโลแบบโลฟรีอะแบบเทเซกเตอร์อะแต่มันไม่โผล่แบบ no แบบ not even one อะแค่นั้นแหละ
แบบ ซัดเขาให้หรอ
ผมหนีก็ได้วะ
โมโหแล้วนะ
มาขึ้นละ
เฮ้ยไก่มาแล้ว
Shurima is not of this time.
คิดไม่ทัน เดี๋ยวกันผมต้อง drop ใครวะผมต้องลงซิลโก้ด้วยผมต้องลงซิลโก้ด้วย งั้นซิลโก้ใส่อะไร ซิลโก้หมัดหมัดปะถ้างั้น ไม่ใช่แล้วเหลือโชจินโชจินใครวะ โชจินแอดไปก่อน เดี๋ยวมีเกฟต้องขายเกฟ ต้องขายเกฟออกเราเป็นชูริมาแซจิตเนี่ยเหลือแค่ทำ2ดาวอะ เกฟออก GP ลง ประมาณนี้อ้าวแต่ผมไม่ได้ยืนหลุมขวาเลยหลุมขวาเราเติมมาได้เติมบิววอเตอร์ได้เดี๋ยวเราไปยืน ได้บิววอเตอร์ได้จังกนอตด้วยใช่ไหมตอนนี้เรามีจังกนอตปะไม่มีต้องเอามันจะไปยืน ไอ้เบปวดหัวว่าเล่นอันเนี้ยอะไรก็ไม่รู้ว่าเยอะเกินอ่ะ
ก็เริ่มเยอะแล้วเนี่ยผมก็เริ่มไม่รู้ว่าต้องทำไงแล้วเนี่ยโอ้ยระเบิด มันโลหาตัวที่ผมเล่นไม่ได้เลย ไม่เอา
โอ้ย เนี่ยเราไปยืนเราจะได้ จังกนอตด้วยแล้วก็ได้บิววอเตอร์ด้วย เชนได้บาชั่นตัวหลักไม่สองดาวสักคนนะนาซัตไงพี่จังกนอตไม่ตอนแรกเราไม่มีจังกนอตเราต้องลงนอติลุสไงเพิ่งเอาจนุสวางล่างขวาเข้าใจที่กูพูดปะเนี่ยคุยกูปะเนี่ยตอนแรกผมไม่ได้เอาอะไรวางไงผมกำลังนึกอยู่ว่าเอาอะไรวาง ก็เป็นเนานั่นแหละเนาได้ทั้งบิววอเตอร์ทั้งจังกนอต ถ้า4 บาท2 ดาวหมดอะ ผมว่าน่าจะไหวอยู่นะไอเวกูโลเวล8เจอไก่1ตัวแต่กูเจอไลท์2ตัว
<laughs>
สัก
เก่งพอๆผมเลยนี่หว่า
ว่าเกมมันหมาไหมมีไลท์2ตัวมีไซออนตัวหนึ่งแต่กูไม่มีไก่ไก่มีตัวเดียวผมเอาคาเซนเต้จริงๆคาเซนเต้แทนหมาได้อะหมามันชื่ออะไรวะนาฟิลิอะมีตาชูริมาให้กูปะ เชี่ยมีวะ โอเคถ้ามีตาชูริมางั้นเหรอถ้างั้นไปชูริ6ได้หยิบตาชูริมานะครับ ชูริมาให้ ไอ้ที่นี่ชื่ออะไรให้เซจูนี่แล้วเอาคาเซนเต้ลงคาเซนเต้ก็จะเทลกับ ทาริกอีกทีทาริกต้องอยู่เพราะว่าทาริกเป็น sorcerer โอ้ยเฮียเล่นยากเว้ย อ่ะ ไก่ เชน2คือถ้าลงเชน2เราไม่ได้ sorcerer อะ อะไรวะ ไซออนแทนเคไซออนแทนเคทำเฮียอะไรอะเอาชูริมาดิ ผมต้องการชูริมา ชูริมา6จับ นี่แหละผมว่าเนี้ย perfect ละขาด2ดาวอย่างเดียวเลย ขาด everything 2ดาวเชนไม่ take อะเชน take ไม่ได้ นาซัตโอ้โหไอ้เฮ้ย ล็อกอีกไอ้สัตว์ โอเคโอเคภาพมาแล้วขาดซิลโก้1ขาดไก่1แล้วก็นาซัตเนี่ยได้แล้ว แต่เราต้องล็อกยังไงเราก็ต้องเก็บเนาตัวนี้ไว้เนาสำคัญนะครับ
เฮ้ยเยียบยูล่า3
ได้
ดาวไอ้สัตว์เย็ดแม่
What the fuck โดนคนดูแล้วไงเว ในขณะที่เราโลไม่ฮิตก็จะมี หนึ่งคนที่ติงตองเสมอ
โชว์ให้พวกเราดูว่าเกมนี้เล่นยังไง
<laughs> การละเล่นที่แท้จริง ชาผมเก่งว่ะ ชนะผมได้กี่บาทได้แค่3 บาทด้วยซื้อหมาไม่ได้ เจ๊ไก่หนึ่งซิลโก้หนึ่งเมื่อกี้เราเจอความอะไรซอซูเลอร์สแตจิตเป็นซิลโก้แบบแล้วก็พยายามหาสเวน3 ดาวอยู่สุดท้ายไอเวไปเลยไอเวทำไมเจส2โชจินคืออะไร
ก็ของมันเหลือแค่เนี้ยทำไงได้อะ
ไม่ถ้าเจส3 ดาวสื่อของกาแฟแบกได้นะ
ก็จริงแต่ผมอยากเรียกเฟย์อะไม่ใช่หรอมันไม่โหดหรอ
ไอ้ควายเฟมันกาก
เอาไม่เป็นไรผมมีพอร์ตเขาอยู่ จริงเหรอวะเอาเฟย์เจ๊เก่งกว่าเฟย์เหรอตอนนี้
ใครนะใครดีกว่าเฟนะ
เจ๊เก่งกว่าเฟย์เหรอ
ใช่ถ้า3 ดาวอะ
ตีของออกเลย กลับมาใหม่
อย่างนั้นหนึ่งจับ ซิลโกครับซิลโก เฮ้ยผมว่าเนี้ยโหดละโหดคักข่วยฟิวล่า3 ดาวให้ใครสู้ไอ้เหี้ยไอ้เล่นกับคนดูเหรอเปล่าคนดูกดดักสวัสดีไม่ได้เคนะครับ เดมาเซียฟิวล่า3มาสู้ไง เดี๋ยวต้องผ่านคอมนี้ไปให้ได้
โอ้ยไม่มันเลยเฮียยายาโย
มา พี่มันคอมพี่มันเอ้ยเตะฟิวล่า เฮ้ยเฮ้ย
ใช่เหรอ
เฮ้ย
พี่
เฮ้ย
อ๋อพี่ความลับอยู่ที่นี่ดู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 เหรอ
พี่มีเนวซูซูซู
ไอ้เหี้ยหาบ้างเอาด้วยเอาด้วยเอาด้วย
พี่มีเนวซูซีโซอ่ะ I'm breathing อ่ะอาบซีโซ as breathing อ่ะ
เหี้ยแต่ว่า เอาอีกเอาอีกไอ้เหี้ยเล่นด้วยเล่นด้วยเล่นด้วย
แต่เมื่อกี้ร่างปลอมมาเดไอ้เว้ยแต่เมื่อกี้ร่างปลอมมาเด
มาผมลงได้ดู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  ถ้าพี่ว่า พี่ทำได้ผมว่าผมต้องทำได้เหมือนกัน
ไม่แต่กูสแตร์จิต5บวกกับชูริมา6นะคาเดนเต้กูอยู่นานมากนะ มีดีเดมชั่นด้วยมึงโดนไอเวโดนกูง้างมือรอเลย
ก่อน ไปโอเคเหี้ยหนีไปแล้ว
เฮ้ยหนีได้ไงไก่แทงนี่โดนไก่แทง เฮ้ยอันนี้ไม่ซีนี่ไม่ซีพี่ตายตุกตุกตุกอ่ะ
หนีไม่ดี
เอาโดนไอเวโดนมา
หายแล้วแหกหน้ายิงเร็ว
ยิงอะไร
ยิง
เฮ้ย
ยิง ยิงปิ้วปิ้วปิ้วยิงอีกปิ้ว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 ยิงอีก
เฮ้ยแพ้สัตว์
โอ้โหดิฟ โอ้โหดิฟ ว่าดีวะ
ไอควายแล้วเหลือฟิวล่า3 ดาวเราสู้กันไงเว
อ้าว พี่ไอ้แล้วผมเจอกับมันต่อ
เราเหลือฟิวล่า3 ดาวเราสู้กับมันยังไง
ต้องทำให้มันอ่ะ
กดยอมไม่ควาย สู้ไม่ได้เฮียสู้ไงอ่ะ แม่งฟิวล่า3 ดาวแม่งยังไม่หยุดโลเลยเว้ยมันจะทำใคร3 ดาวอีกยี่พวกงูนี่ไรสมองไม่ใช่
เหี้ยมัน
โอ้โหไอ้เว้ยกดยอมพร้อมกูเลยป่ะเดี๋ยวมันทำปกก่อนทำปกก่อน เอายังเอายังพร้อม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 ยัง กดยังกดยัง เอากดแล้วได้ป่ะไป เหี้ยไรสมองจัด3 ดาวแล้วก็โลต่อเหี้ยไม่ทำอะไรเลยเหี้ยเวออกก่อนกูอีก
ผมดูบอร์ดมันอยู่อะแล้วผมก็เอ้ยเล่นเล่นเดี๋ยวกูไปนะ
เอ้ยอันนี้ได้คลิปอีกคลิปหนึ่งตัว เยอะดอกจันมันเล่นไงนะเอ้ยชื่อคลิปแปลกๆเว้ยชื่อคลิปแปลกปะ
แปลกอยู่แปลกอยู่
ก็ได้อยู่ตัวละครมันเยอะเดียวผมว่าเก่งนะเก่งออกเมนนี้ถ้า roll hit แบบปกติตัวละครมันเยอะมากเลยเว้ยดูคุณดูผมยื้อดิผมยื้อได้หมดอะตัวข้างหน้าแต่ว่าต้องเรียงต้องจัดอะเขาเรียกว่าต้องให้ priority item ดีๆว่าแบบอะไรที่ตัวละครตัวนี้ขาดไม่ได้คุณต้องใส่ไปเลยแบบ first หนึ่งชิ้นอะอย่างเช่นอาเซียอย่างเงี้ยกุนซูได้Statikk Shiv ได้ Nashor's Tooth ได้ นาซัสอย่างเงี้ยไททันได้ Bloodthirster ได้something แบบชิ้นเดียวที่แบบชิ้นแบบหนึ่งชิ้นแล้วนึกถึงมันอะไรเงี้ยก็ใส่ให้มันไปเลย ได้อยู่ตัวละครมันเยอะดิแน่เป็นคนดูจริงด้วยเว้ชื่อเดียวกันเลยมันบอกดวงผมมาดิไม่กูด่ามึงไม่ได้ยินเหรอควายฟิโอล่า3 ดาวแล้วไม่คิดจะทำเฮียนอกจากโลไง
เอาเป็นผมก็โลนะเว้ยเอาต่อไอ้สัตว์มาดิเหี้ย
สวัสดีอุ้ยโทษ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 เล่นเก่งมากครับเล่นเก่งมากครับลืมผมต้องชมนะเก่งสุดๆไปเลยวู้ฮู้
normal เอง
ระดับนักแข่งยอด
ไม่ไอ้เหี้ยมัน normal เองเว้ยแต่ไอ้เหี้ย3 ดาว1ตัวนี่ก็อยากรู้มันพอสู้ได้ไหมเพราะว่าฟิโอล่า3 ดาวที่ผมรู้จักก่อนหน้าแม่งแพ้มาดีแคสเตอร์กูงงเหี้ยเกาหัว
ใช่ไงแบบเรายังแบบเขาเรียกว่าอะไรวะเหมือนมึงอุดโลงชนะคนอื่นนะแบบมึงได้ตัวหนึ่งคนอื่นเขาจะแบบยังอยากที่จะแบบ position หรือนู่นนี่นั่นอ่ะพอมึง2 ตัวก็เรื่องของมึงอะ
ไปเลยเหี้ยใครอะไรก็เล่นกูไป
เรื่องของมึงใครอยากเล่นก็ใครอยากเล่นก็เล่นในที่เรื่องของมึงอะ
ไอ้เหี้ยทำปกคลิปทำเหี้ยอะไรกูไม่อยู่แล้วผมเจอมาแล้วไอ้เหี้ย
<laughs>
Once you play God, once you play God, they're gonna crumble one by one.